สวัสดีครับท่านผู้ชมที่กรบประกาศสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีสวรรคตสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีได้เสด็จประทับรักษาพระอาการประชวนนตึก84ปีโรงพยาบาลศิริราชตั้งแต่วันที่2มิถุนายน2538ตามที่สำนักพระราชวังได้ถแถลงให้ทราบเป็นระยะแล้วนั้นแม้คณะแพทย์ได้ถสวยการรักษาอย่างใกล้ชิดจนสุดความสามารถพระอาการประชวนได้สุดหนักลงตามลำดับและสวรรคต เมื่อเวลา21่สนาิกา17นาทีวันที่18กรกฎาคม2538รวมพระชนมายุ94พรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สำนักพระราชวังจัดการพระบรมศพถวายพระเกียรติยศสูงสุดตามราชประเพณีประดิษฐานพระบรมศพณพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาทในพระบรมมหาราชวัง ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระบรมวงศานุวงศ์และข้าทูลออกทุลีพระบาทในราชสำนักไว้ทุกถวายมีกำหนดร้อยวันตั้งแต่วันสวรรคตเป็นต้นไปอันหนึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ประชาชนเข้าถวายน้ำสงฆ์พระบรมศพหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ซึ่งประดิษฐานณสาลาสาไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวัง ตั้งแต่เวลา9นาฬิกาถึงเวลา16นาฬิกาวันที่19กรกฎาคม2537สำนักพระราชวัง18กรกฎาคม2538 เกี่ยวกับการจัดเตรียมพระราชพิธีพระบรมศพของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนั้นเมื่อเวลา8นาฬิกา20นาทีวันนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงพยาบาลสิริราชเพื่อทรงเตรียมการเกี่ยวกับการอัญเชิญพระบรมศพสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์ในพระบรมหาราชวังเป็นเวลาประมาณ20นาทีจึงเสด็จพระราชดำเนินกลับ ซึ่งพระองค์ทรงได้รับความไว้วางพระราช,ชารือไทยเกี่ยวกับการจัดเตรียมพระราชพิธีพระบรม,มศพที่พระที่นั่งดุสิบมหาปราสาท์ในพระบรมมหาราชวังเวลา1 0 1นาิกาสินาทีสมเด็จพระยาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จยังตึก84ปีโรงพยาบาลสิริราช นอกจากนี้ในต,ตลอดช่วงเช้าทางโรงพยาบาลสิริราชได้โดยคณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาได้ซักซ้อมการเตรียมการเคลื่อนย้ายพระบรม,มศพขึ้นรถพยาบาลก่อนที่จะถึงพิธีจริงในเวลา15นาฬิกาด้วย ต่อมาเวลา13นาฬิกาสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากรยาณิวัฒนากรมมาหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ก็ได้เสด็จยังโรงพยาบาลสิริราชเพื่อส่งเตรียมการเกี่ยวกับขบวนเคลื่อนพระบรมศพสมเด็จพระศรีนครินทรราบรมราชชนนีร่วมกับสมเด็จพระบรมโอรสา,าธิราชสยามกกทราชกุม,มารซึ่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงพยาบาลสิริราชเมื่อเวลา14นาฬิกา5นาที เพื mm ่อรออัญเชิญพระบรมศพสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมหาราชวังเวลา15นาฬิกาพิธีอัญเชิญพระบรมศพได้เริ่มขึ้นเมื่อเจ้าหน้าที่ทางสำนักพระราชวังได้อัญเชิญพระบรมศพสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีจากชั้น5ตึก84ปีโรงพยาบาลสิริราช โดยมีสมเด็จพระยานสังวรสมเด็จพระสังคราชสกลมหาสังฆปรินายกส่งนำพระบรมศพไปประทับยังรถพยาบาลของโรงพยาบาลสิริราชที่ได้เตรียมไว้และมีสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารและสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนักครินพระเจ้าวรวงเธอพระองค์เจ้าสมสวรีพระวรราชาที่นัดามาศพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาพร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์ ร่วมในขบวนอันเชิญพระบรมศพครั้งนี้ซึ่งนำขบวนนำโดยรถพระประทีปของสมเด็จพระสังคราชตามด้วยรถพระที่นั่งของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัละยาณิวัฒนากรม,มหลวงนาราธิวาสราชนครินรถพระที่นั่งของสมเด็จพระบรมโอสาทิราชสยามกุฎราชกุมารรถพระที่นั่งพระเจ้าวรวงเธอพระองค์เจ้าสมสวรีพระวรราชาที่นัดดามาศและพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพะชรกิติยาภาจากโรงพยาบาลสิริราชผ่านสะพานอรุณอมริน ข้ามสะพานพระปิ่นเกล้าและใช้ถนนราชดำเนินในเข้าสู่ประตูเทวาพิรมไปยังพระที่นั่งพิมานรัตยาในพระบรมมหาราชวังซึ่งอยู่ด้านหลังของพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาสต เวลา17นาฬิกา15นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์ไปยังพระที่นั่งพิมานรัตยาในพระบรมมหาราชวังถวายน้ำสงฆ์พระบรมศพเสร็จแล้วเจ้าพนักงานเชิญพระบรมศพลงสู่หีบตำรวจหลวงเชิญไปประดิษฐานหลังพระแท่นแว่นฟ้าทองประกอบพระรองทองใหญ่ภายใต้เสวตะจัด7ชั้นแวดล้อมด้วยเครื่องสูงบังแทรก ชุมสายต้นไม้ทองเงินนมุกตะวันตกพระที่นั่งฤาิีมหาปราศาสตร์เสร็จแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงวางพวงมาลาทรงจุดทูปเทียนเครื่องราชสักการะถวายบังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดทูปเทียนเครื่องนมัสการพระพุทธรูปและทรงทอดผ้าไตรพระสงฆ์94รูปสดับประกรณ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดทูปเทียนที่พระแท่นพระสวดพระอภิธรรมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินกลับก่อนที่ความเศร้าโศกเสียใจจะเกิดขึ้นแก่ประชาชนชาวไทยทั้งชาตินั้นในตอนบ่ายวันนี้ความวิตกกังวลของประชาชนก็ได้เกิดขึ้นก่อนแล้วเมื่อสำนักพระราชวังออกประกาศฉบับที่18ว่าพระการประชวรของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชาชนนีอยู่ในภาวะวิกฤต บาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชด,ดำเนินไปสรงเยี่ยมเมื่อเวลา19.40นาทีโดยมีสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากรลยานิวัฒนากรมหลวงนาราธิวาสราชนครินทรงคอยเฝ้าพระการประชวนอยู่โดยตลอดแล้วนับตั้งแต่วันที่2มิถุนายน2538เป็นต้นมา หลังจากนั้นในเวลา20นาฬิกาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้เสด็จพระราชดำเนินถึงยังโรงพยาบาลสิริราชต่อมาในเวลา20นาฬิกา45นาที สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินถึงและในเวลา21นาิา40นาทีสมเด็จพระเทพพร,รตนะราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสเสด็จพระราชดำเนินถึง จากนั้นในเวลา22นาฬิา55นทาทีพระเจ้าว,วราวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดาม마าศได้เสด็จถึงอันหนึ่งเมื่อเวลา21นาฬิกา10นาที พระวรวงศเธอพระองค์เจ้าสุทธศิริโสภาเสด็จถึง,ง,งและก่อนเวลา22นาฬิกาเล็กน้อยประชาชนโดยทั่วไปตลอดจนเจ้าหน้าที่ถวายการอารักขาและสื่อมวลชนจำนวนมากต่างได้ทราบข่าวภายในอย่างไม่เป็นทางการว่าสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีได้สวรรคตแล้วจากนั้นในเวลา22นาฬิกา35นาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้เสด็จพระราชดำเนินกลับยังพระตำหนักจิตรดารหโหฐานโดยก่อนจะเสด็จพระราชดำเนินไปยังรถยนต์พระที่นั่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้มีพระราชดำรัสกับพลตำรวจตรีพงศักดิ์โลหิตโตประการผู้บังคับการตำรวจนครบาลธนบุรีพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ไปรอเฝ้าถวายอารกขาว่าสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีได้สวรรคตแล้ว นอกจากนี้ยังทรงกล่าวอีกว่าสมเด็จพระสีนาคารินทราบรมราชชนนีทรงรักและทรงห่วงใยข้าราชการตำรวจมากจึงของให้เจ้าหน้าที่ตำรวจจงปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนและเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระรีนาคารินทราบรมราชชนนี เพื่อน้อมรำลึกในพระกรุณาธิคุณของสมเดษษ็จพระศรีนครินทราพระราชชนนีที่สมต่อประเทศและประชาชนสานีโทรทัศน์ไทยทีวีซีช่องสาจึงขออัญเชิญส่วนหนึ่งของพระราชประวัติมาให้ประชาชนชาวไทยได้ทราบโดยทั่วกัน พระสีนกรินทราปรมราชชนนีพระนามเดิมว่าสังวานพระราชะสมภพ,พที่บ้านถนนสมเด็จเจ้าพระยาหรือซอยช่างนาคเดิมตำบลสมเด็จเจ้าพระยาอำเภอคลองสานจังหวัดธนบุรีซึ่งตรงกับวันอาทิตย์ที่21ตุลาคมพุทธศักราช2443แรม13ค่ำเดือน11ปีชวดในตระกูลช่างนาคโดยท่านชูและท่านคำเป็นพระชนกชนนีมีพระอนุชาชื่อถมยา แต่ได้เสียชีวิตไปนานแล้วในปฐมวัยทรงได้รับการศึกษาด้านภาษาไทยขั้นต้นกับสมเด็จพระพุทธาจารย์เจ้าอาวาสองค์ที่6ของวัดอนงคารามเนื่องจากสมัยนั้นโรงเรียนยังไม่แพร่หลายเช่นในปัจจุบันต่อมาทรงเข้ารับการศึกษาที่โรงเรียนสตรีวิทยาจบชั้นประถมะศึกษาปีที่สการที่ไม่อาจทรงเรียนต่อถึงชั้นมัธยมศึกษาได้ก็เพราะฐานะทางครอบครัวไม่อำนวย ประกอบกับสถานภาพที่เป็นกุลสตรีสมัยก่อนดังนั้นจึงส่งเข้าศึกษาด้านวิชาชีพพยาบาลในโรงเรียนแพทย์พดุงคันและพยาบาลแห่งโรงพยาบาลสิริราชเมื่อปี2456แม้จะทรงเป็นนักเรียนที่อ่อนชันสามากที่สุดคือมีพระชนมายุเพียง13พรรษาแต่ก็ทรงมีพระวิริยะอุตสาหะมันศึกษาเล่าเรียนกว่านักเรียนทุกคนในชั้นทำให้ทรงสำเร็จการศึกษาด้านวิชาพดุงคันและพยาบาล ในขณะที่มีพระชนมายุเพียง16พันาเท่านั้นการที่ทรงเลือกเรียนวิชาชีพดังกล่าวจึงเป็นมูลเหตุให้กุลสตรีรุ่นต่อมาให้ความสนใจที่จะศึกษาวิชาชีพด้านนี้มากขึ้นทําให้วงการพยาบาลได้รับการพัฒนาจนถึงปัจจุบันด้วยประวัติการศึกษาที่ดีเยี่ยมมาตลอดประกอบกับทรงมีพระอัจยาศายที่ดีจึงทรงได้รับทุนพระราชทานของพระศรีสวัิ์ทิราบรราชเทวีพระพันวภาอายิยกาเจ้า ไปศึกษาต่อที่ประเทศสหรัฐอเมริกาหน้าที่นี้เองทําให้ทรงพบกับสมเด็จพระมหิดลลาทิเบตอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชนกที่ทรงศึกษาด้านวิชาการสาธารณสุขศาสตร์ในมหาวิทยาลัยฮาวาดขณะที่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทรงศึกษาวิชาอนามัยโรงเรียนอันเป็นสาขาหนึ่งของวิชาสาธารณสุขศาสตร์และได้ทรงเข้าสู่พระราชพิธีราชาพิเศษสมรสหลังจากที่เสด็จกลับประเทศไทย วันที่10กันยายน2463ณวังสัปปทุมในเวลาต่อมาสมเด็จพระศรีนครินทราบารมาราชชนนีได้เสด็จไปยังประเทศสหรัฐอเมริกาอีกครั้งหนึ่งเพื่อโดยเสด็จสมเด็จพระมหิตาราธิเบศอดุลยเดชวิกรมพระบระมราชนกซึ่งทรงเข้าศึกษาด้านวิชาการแพทย์ต่อณมหาวิทยาลายาัยฮาร์วาร์ดและมหาวิทยาลัยเอดินบะระในระหว่างนี้เองสมเด็จพระศรีนครินทราบารมาราชชนนี ได้ประสูติสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากรยาวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินเป็นพระชจิดาพระองค์แรกณกรุงลอนดอนเมื่อวันที่6พฤษภาคม2466และได้ประสูตรพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาอนันทมหิดลรัชกาลที่8พระราชโอรสพระองค์แรกณเมืองไฮเดนเบิร์กเมื่อวันที่20กันยายน2468รต่อมาได้ประสูตรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่9 และเมืองเคมบริดจ์มริลลรัฐแมสซาชูเซตส์เมื่อวันที่5ธันวาคม2470แม้ว่าสมเด็จพระชบิดาจะเสด็จสรรคตเมื่อพระชนมายุอย่างน้อยแต่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนีทรงอภิบาลอบรมพระชธิดาพระโอรสด้วยพระองค์เองอย่างดีเยี่ยมทั้งด้านพระจริยวัตรและด้านการศึกษาดังจะเห็นได้จากพระจิจรยวัตรของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากรรยานิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนกรินทําให้ทรงได้รับการยกย่องว่าทรงเป็นพระชมานดาที่ประเสริฐสุดด้วยทรงเป็นผู้ให้กําเนิดพระมหากษัตริย์อันเป็นที่รักและเทิดทุนยิ่งของปวงะสมนิกรถึงสองพระองค์คือรัชกาลที่8และรัชกาลที่9แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์พระราชกรณียกิจที่สําคัญอีกประการหนึ่งคือการที่ทรงเป็นผู้สําเร็จราชการแผ่นดินแทนพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในระหว่างที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และเสด็จพระชมเนินเยือนมิตรประเทศโดยทรงปฏิบัติพระราชกิจด้วยความเรียบร้อยเป็นที่พอพระาราชฤไทายิ่งนอกจากนี้ยังทรงแบ่งเบาพระราชภาระของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยการดูแลเอาใจใส่ออกเยี่ยมเยยนทุกสุขของร,รัษฎรในชนบทอย่างต่อเนื่องรวมทั้งทรงสนับสนุนด้านการศึกษาแก่เยาวชนในโรงเรียนตำรวจตะเวนชายแดนที่สมเด็จพระเทพรตัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงดำเนินการต่อในปัจจุบัน การสาธารณาสุขในด้านสุขภาพสมไยอันเป็นที่มาของหน่วยแพทย์พอสวตลอดจนการพัฒนาอาชีพเพื่อการกินดีอยู่ดีของราษฎรโด,ดยทรงมุ่งเน้นให้ทุกคนและเลิกการตัดไม้ทำลายป่าเพื่อทำไร่เลื่อนลอยที่เป็นผลให้สภาพแวดล้อมเสื่อมโทรมต่างเช่นโครงการพัฒนาดอยตุงจังหวัดเชียงรายในด้านาศาสนานั้นก็ไม่ได้สงละเลยทรงให้การสนับสนุนการศึกษาและการปฏิบัติธรรมอย่างกว้างขวางเพื่อความสงบสุข นอกเหนือจากการบริจาคพระราชบำรุงด้วยพระจริยวัตรที่เปี่ยมไปด้วยพระเมตตาจึงส่งเป็นที่รักใคร่และเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ประสบนิกรทั่วประเทศโดยเฉพาะชาวไทยภูเขาที่พร้อมใจกันกล่าวขานนามว่าแม่ฟ้าหลวงพระราชะกรณียกิจอันใหญ่หลวงนี้ยากจะหาผู้ใดเสมอเหมือนได้ ภาพพระราชกรณียกิจแห่งความทรงจำครั้งสุดท้ายที่ผสมนิกรชาวไทยได้เฝ้าชมพระบารมีทางสถานีโทรทัศน์และเฝ้าทูลออกพระบาทพระราชกรณียกิจอีกอย่างหนึ่งที่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีได้ทรงปฏิบัติมาทุกปีก็คือได้ทรงมีพระเมตตาให้กับองค์การทหารผ่านศึกในการจัดจำหน่ายดอกป๊อปปี้พร้อมทั้งทรงบริจาคพระรชาชทรัพย์ส่วนพระองค์สงเคราะห์ช่วยเหลือทหารผ่านศึก และในวันที่3กุมภาพันธ์2538ที่ผ่านมาซึ่งเป็นวันทหารผ่านศึกทั้งทั้งที่มีพระประชวนเกี่ยวกับพระนาภีและมีพระอาการแทรกซ้อนทางพระหัไทยเข้าประทับรักษาพระอาการประชวนณชั้น5ตึก72ปีโรงพยาบาลสิริราชมาตั้งแต่วันที่9ธันวาคม2537และในขณะที่อยู่ในระยะเวลาพักฟื้นพระวรกายสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีได้มีพระกรุณาพระราชทานพระราชโรกาส ให้คณะแพทย์และพยาบาลผู้ถวายการรักษาตลอดจนราชองครักษ์และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยข้าราชการพร้อมด้วยข้าราชบริพารเฝ้าทูลองพระบาทรับซื้อดอกป๊อปปี้ณนะที่ประทับชั้นหตึก72ปีโรงพยาบาลสิริราชโดยนำรายได้จากการจำหน่ายดอกป๊อปปี้ในครั้งนี้นำไปช่วยเหลือทหารผ่านศึกครอบครัวทหารผ่านศึกและผู้ที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ป้องกันหรือปราบปรามการกระทำอันเป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศ ตลอดจนทหารนอกประจำการซึ่งปัจจุบันมีทหารผ่านศึกที่ได้รับการสงเคราะห์จากองค์การทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์อยู่ประมาณ2ล้าน5แสนคนและในวันรุ่งขึ้นคือวันที่4กุมภาพันธ์2538เวลา10นาฬิกาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีได้เสด็จพระราชดำเนินออกทรงงานอีกครั้งหนึ่งและครั้งนี้นับเป็นพระราชกรณยียกิจครั้งสุดท้าย ที่ได้ทรงออกงานเพื่อชาติและประชาชนโดยเสด็จพระราชดำเนินลงยังศาลาร้อยปีและบริเวณพระบรมรูปสมเด็จพระมหิตลาธิเบศอดุลยเดชบิณฑมพระบรมราชนกทรงนำดอกป๊อปปี้จำหน่ายให้แก่ประชาชนเนื่องในวันทหารผ่านศึกนับเป็นภาพพระราชกรณียกิจที่สถิตแห่งความทรงจำแก่เหล่าประสบนิกรชาวไทยครั้งสุดท้ายและอีกครั้งหนึ่งที่ประสบนิกรชาวไทยได้เฝ้าชมพระบรมี คือเมื่อวันที่26มีนาคม2538ในวันที่ทรงหายจากพระอาการประชวนเกี่ยวกับพระนาพีและมีพระอาการแทรกซ้อนทางพระหัทยโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งทรงหายจากพระอาการประชวนทางพระหัทยด้วยเช่นกันและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถตลอดจนสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงนำสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีออกจากโรงพยาบาลสิริราช กระทับยังวังสะปปทุมนับเป็นครั้งสุดท้ายที่ประชาชนได้เฝ้าทุลอองพระบาทชมพระปารมีซึ่งต่อจากนี้ไปจะไม่มีอีกแล้วสมเด็จย่าแม่ฟ้าหลวงของปวงชนชาวไทยคงมีแต่พระกรุณาธิคุณสุดเหลือที่จะขนานนับที่ทรงมีต่อชาติและประชาชน ท่านผู้ชมคะก,การสวรรคตรของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนั้นนะคะได้สร้างความโศกเศร้าและถือว่าเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของประชาชนชาวไทยอีกครั้งหนึ่งสมเด็จย่าสวรรคตแล้วไม่มีข่าวใดครั้งใดที่ประชาชนชาวไทยจะรู้สึกโกรกและโศกเศร้าถึงการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่เท่าครั้งนี้ ทั้งแผ่นดิอนอื้ออึงด้วยร่ำไห้บังเกิดความวิรโโยเกะกุมในดวงใจเมื่อสินมิ่งขวัญโดยไม่อาจเรียกให้หวนคืนอีกแล้วไม่มีสิ่งใดเสมอกับการสูญเสียสมเด็จญาของปวงชนนับแต่สมเด็จญาประทับรักษาพระอาการประชวนณตึก84ปีโรงพยาบาลสิริราชวันที่2มิถุนายน2538ทุกคนต่างเฝ้าติดตามแถลงการของสำนักราชวังทุกฉบับ ด้วยความหวั่นวิตกและห่วงใยห,หากไม่มีผู้ใดประวัตินึกแม้แต่น้อยว่าพระขวัญราชจะด่วนจากไปด้วยการรวดเร็วเช่นนี้เพราะทุกดวงจิตต่างก็หวังแต่ว่าพระองค์จะทรงหายจากพระประชวรกลับมีพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ดั่งเดิมเช่นทุกครั้งที่พระองค์เสด็จเข้ารับการรักษาพระวรกายตราบกระทั่งวันที่19กร,รกฎาคม2538 ความสลดหดหู่และเศร้าโศกทับทวีก็บังเกิดขึ้นเพราะบัดนี้จะไร้มิ่งขวัญแห่งปวงราชแล้วเมื่อเสด็จสวรรคตรก็รู้สึกใจหายครับว่าว่าอขอไปนดีจะไม่มีพระองค์ท่านเป็นที่สการะของเราอีกต่อไปนะครับก็รู้สึกสูญเสียมากครับพระองค์ท่านได้รุณาต่อไปปวงประชาชนชาวไทยนั้นอาทีสุดที่ได้ ก็คงเป็นสิ่งที่ชาวไทยทุกคนจะต้องรำลึกแล้วก็รู้สึกในสำนึกในข้อหากณาทีุ่ณตลอดเวลานะครับก็คงเป็นความรู้สึกของของความสูญเสียอันยิ่งใหญ่พระพุธเจ้าทั้งครอบครัวก็ไม่เคยสบายใจนั่งสมาธิที่ตลอดเวลาพระองค์จนไปสู่สเฉตษเพราะท่านประชาชนเหมือนกระขานลมโพลมใส มันก็เสียอะไรไปอย่างในชีวิตเนี่ยค่ะมีความมีความรักประชาชนมากและมีความห่วงใยแก่นาประชาหลาดมากเกิดความให้มีแต่ให้ให้ทุกอย่างให้แกรประชาชนต็เสี้ยงใจก็ขับตลอดเวลาขัตำรวจทุกสาวโทนตะบอกก็เสียใจมากมากเลยก็ไม่เคยชิชีอะไรก็คันดีแล้วแม้สมเด็จย่าจะเป็นพระราชมารดาของพระเจ้าแผ่นดิน หาพระองค์ก็ยังทรงดํารงพระชนเยี่ยงสามัญชนบําเพ็ญพระราชกรณียกิจเพื่อราษฎรมาโดยตลอดพระชนมายุด้วยตระหนักพระไทยว่าทุกขของราษฎรก็คือทุกขของพระองคอ์หนูนี่เป็นอะไรเป็นโรคพการแต่กำเนิดนี่ตัดตัวหาหลาเชียงใหม่ตั้งหนึ่งแล้วจะยังจะยังไม่หายหลาจัดเติมทํอา,า,า,าอะไรได้ไหมหยิบได้ไหม ได้สงมื่เอาเป้าที่ก็ยงทำได้งานที่เพื่อประโยชน์คนอื่นโดยไม่คิดอะไรเลยนอกจากโดยความเมตตากรุณาที่พวกเขาได้รับ ความลบากยากเย็นมากกว่าเรามากเพราะทุกท่านที่ได้เคยผ่านไปทางที่ห่างไกลนั้นก็เลยเห็นแล้วว่าเขาอยู่เย็นกันลำบากว่าเพราะฉะนั้นที่ท่านทำไปด้วยกายและใจก็ได้รับประโยชน์ส่วนความพอใจตัวตนเองและถ้าพูดถึงทางาศาสนาก็แปลว่าได้ ททกกุุลด้วยนข่ขขคสมเด็จย่าทรงพระเมตตาพระราชทานความช่วยเหลือสระพระราชทรัพย์และสิ่งของส่วนพระองค์ด้วยพระประสงค์จะปัดเป่าและดับร้อนให้แก่ผู้ตกทุกข์ได้ยากทรงมุ่งพระไทยจะปลดเปลื้องทุกพระราชทา,านสุขกับถวยทุกราษฎรบัดนี้แม้จะสิ้นแล้วแห่งมิ่นขวัญแต่ด้วยพระราชหทัยที่ทรงเปลี่ยมด้วยเมตตา สมเด็จย่าก็จะคงสถิตเสถียรอยู่ในดวงใจของปวงประชาชนชาวไทยสืบไปไม่เสื่อมคลายทุกแดนทุกแผ่นพื้นพื้นสยามทุกโสดทุกสดับยามร่ำไห้ทุกจิตทุกจากความวิปโยคทุกตอนนี้จากไร้ร่มเกล้าวลอยสงพระบารมีมากล้น รำพันเย็นร่มพระหทัยอันโอบอ้อมพระคือพระมิ่งขวัญแห่งราชจานจดในมนัสน้อมสถิตท้วนนิรันทร